อ๋อ ครับก็วันนี้ก็ตื่นเช้านะครับท่านผู้ชมครับแม่ตื่นโคตรเช้าเลยครับท่านผู้ชม นะว่าจะต้องย้ายนะครับ ต้องย้ายรถนะครับวันนี้ก็ตื่นเช้ามากๆครับ โหดูไฟสว่างมากเลย ตื่นเช้ามากๆโอ้โหไฟมาถึงนี่เลยอ่ะท่านผู้ชม เนี่ย ไฟสว่างมาถึงนี่เลยอ่ะโอ้โหสว่างมากสว่างมากโหตาแตก นะผมไหนดูดิว่าวันนี้นะครับท่านผู้ชม เรามีงานอะไรให้ทำกันบ้างนะครับผม อ๋อ เดี๋ยวเราหาไปเรื่อยๆแล้วกันนะเอ๊ะงานลานจอดรถนี่ก็สนใจนะ งานนี้ก็ โอ้ยงานนี้เป็นงานน่าจะงานไปเก็บของหรือเปล่าตรงที่เราว่ามัน อ่าใครเอาของไปวางไว้หรือเปล่า น่าจะใช่นะผมงานทำโกดังงานซ่อมถนนงานโอ้โห เอ้ยเอ้ย งานอันนี้งานตรงไหนวะ อ๋อตรงนี้ไง นั่นน่ะตรงตรงตรงนั้นน่ะที่เราว่าเหมือนจะสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะอ๋อนี่ไง ตรงนี้โอ้โหถนนตรงนี้ก็มาแล้วครับผม โอ้งานตรงนี้ไง สร้างเป็นห้องแถวเลยเหรอโอ้มีอะไรบ้างอ่ะ มีเอ่อ เกรดนะครับอันดับแรกเกรดเทปูนโอ้โหขึ้นรูปอะไรสักอย่างโอ้โหเยอะแยะมากมายท่านผู้ชม โอ้โหมีขุดด้วยนะครับโอ้โหราคาเป็นล้านเลยนะท่านผู้ชม แต่ว่าเอางี้ผมสนใจงานสร้างลานจอดรถนี้มากเลยครับท่านผู้ชม โอเคขออนุญาตหาก่อนนะโอเคตัดอ่ามันจะเป็นงานลานจอดรถตรงนี้นะครับท่านผู้ชมคือผมไม่แน่ใจว่ามันอยู่ตรงไหนอ๋อเมืองบนงั้นเหรอ อยู่เมืองบนตรงบริเวณตรงนี้โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะว่าอ๋อมันรู้สึกว่าจะเป็นลานจอดรถอยู่แล้วแต่ว่าเป็นลานจอดรถที่พังนะวันนี้เราต้องย้ายแต่เช้าเลยว่ะท่านผู้ชม โอ้วันนี้เราต้องย้ายแต่เช้าอ่ะ เช้ามืดนะครับตอนนี้ตีสี่แล้วนะครับจะจะสว่างแล้วล่ะ โอ้เดี๋ยวเราไปดูงานก่อนผมไปดูงานก่อนนะท่านผู้ชม ชูแวบราคาเท่าไหร่ ผมไปดูงานก่อนท่านผู้ชมนะเราต้องไปดูงานก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ อ่าเห็นตุ่มตัวนี้เหมือนยุงกัดอีกอันนึงก็เป็นสิวนะครับท่านผู้ชม อันนึงเป็นตุ่มแดงๆนะครับ ไม่โย้ยไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ เกานะครับผมรอยเกานะแล้วก็สิว แดง แดงเถือกเลยนะครับผม ไม่เห็นจะสวยเลยนะครับอ๋อตรงนี้เหรอ อ๋อ โอ้โหเออมันก็ใช้ได้นี่นะจะทำใหม่ทำไม มันก็ใช้ได้นี่นะ ฮะ ก็ใช้ได้นี่นะจะทำใหม่ทำไมเนี่ย มันก็ใช้ได้นะ แต่ไม่เป็นไรเราจะย้ายมานะครับผม อันดับแรกเลยคือต้องอรับงานก่อนนะครับผม เอ่อ โอ้ยังไม่ต้องรับก็ได้เดี๋ยวไปย้ายมาเลยเดี๋ยวไปย้าย เจ ซี บี มากันเลย ยังไม่ต้องรับก็ได้นะครับผม โอเค นะครับทุกคนครับก็เดี๋ยวไปเอา เจ ซี บี มากันเลย นะครับผมไป เอาเอาเอา เจ ซี บี นี่แหละท่านผู้ชมมันทันใจเราดีอ่ะ หรือว่าจะเอาเป็นลิฟแฮร์ลิฟแฮร์มันก็ไม่ได้อีกอ่ะ ดูทรายมันก็ไม่ได้อะมันมีคันเดียวที่ดีที่สุดก็คือ คืออ่ะมัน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 ไม่ใช่คันเดียวมันมีแคทที่ดีดีด้วยนะครับ แคทก็ดีนะครับทุกคน แคทไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับ แคทก็ดีนะครับผม โอ้ยเอาเหรอเอา แล้วมึงมาโผล่ไหนอีกเนี่ยเอา เอา โอ้โห มาโผล่นี้ได้ไงวะเนี่ย โอ้ผมงงเลยผมมืดตึ๊บเลยนะอ๋อมืดตึ๊บอะท่านผู้ชมมืดเต๋ออะท่านผู้ชม โอ้โหผมงงมากเลยนะ ช่วงแอปโอเคสีเขาไอถนนเขาดีๆถลอกหมดนะครับผมเพราะเรา แต่ว่าเราก็เป็นคนสร้างนะท่านผู้ชม โอ้โหดูหอระฆังนู่นดิ ใช่หอระฆังที่เราปีนขึ้นไปตรงนั้นหรือเปล่าวะ ที่เราปีนขึ้นไปเปลี่ยนอ่ะ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ มา ปึ๊บอ่า มันค้ำบิดก็ไม่ได้เห็นไหม เจ ซี บี ครับผมคันนี้นะครับขับโคตรดีครับวันแรก feeling แรกนะครับวันแรกโคตรดีเลยครับผม feeling ขับขับวันแรกอ่ะโคตรดีเลยโอ้โหทะลุ ขับวันแรกโคตรดีเลยนะครับผม สำหรับรถคันนี้นะ feeling วันแรกเลยคือแบบโอ้โหโคตรดีหือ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 อย่างเดียวอ่ะไม่มีที่ตินะครับผม รถมันดีนะครับ อ่าดูดูด้านข้างนะว่ามันปีนขึ้นยังไง นี่ครับดูดูแท็กมันเหยียบโอ้แดดออกแล้ว ขอบคุณครับขอบคุณครับ คือผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจอยเขาจะมาส่งวันไหนนะครับทุกคนครับ ชื่ออ่ะ ก็วันไหนก็วันนั้นแหละท่านผู้ชม รอรอไปเถอะนะครับ แม่ของไม่ของไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่โอ้โห warp ไกลชิบหายเลย งานถูก reset เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยว warp ไปที่ใกล้ที่สุดนะครับ ไปนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะไปทำร้านจอดรถกันแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ ผมต้องไปทางไหนวะเนี่ย โอ้โหเรา warp มาผิดทางเหรอวะเนี่ย ต้องออกนี่นะครับ สวัสดีครับเช้าเช้านะครับผมย้ายตั้งแต่เช้ามืดเลยครับ ย้ายตั้งแต่เช้ามืดเลยครับ มานอกเมืองครับมานอกเมืองแต่แต่มันก็ยังยังอยู่ในเมืองอยู่ดีอ่ะ โอ้โหโอ้โหไหวปะเนี่ย ไหวปะเนี่ยนี่ไง สวัสดีครับพี่เอองานตรงนี้เราเคยมาทำนี่หว่าท่านผู้ชม เนี่ยตรงเนี้ยบ้านหลังเนี้ยเราเคยมาทำ แวบโอเคขอบคุณพระเจ้าขอบคุณครับขอบคุณพระเจ้าที่สุดเลยครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้แล้วผมอ้อมมาอะไรวะเนี่ย โอ้รถครับขออนุญาตรบกวนออกนิดนึงกันนะครับว่าผมจะมาปรับปรุงโรงงานตรงนี้แล้วนะครับทุกคนขออนุญาตหลบออกนิดนึงนะครับทุกผู้ชมครับเฮ้ยโอ้โอ้ไม่ใช่ชาวบ้านครับขออนุญาตตื่นขึ้นมาหลบออกนิดนึงนะครับอ่าผมจะมาสร้างแล้วนะครับ อะไรวะพอพอเพิ่งเพิ่งมาสร้างก็มาไล่เลย <laughs> แล้วก่อนสร้างไม่ไม่ไม่ทำก่อนวะหลบเลยนะครับจะเอารถลงแล้วครับจะเอารถลงแล้วจะเอารถลงแล้วนะครับ ปึ๊บหลบเลยนะครับหลบเลยจะเอารถลงแล้วครับจะเอารถลงแล้วเข้าใจนะครับ เข้าใจตรงกันนะครับอุ้ยไม่ใช่เข้าใจตรงกันนะครับหลบก่อนนะครับหลบก่อน โอเคทุกคนผมก็จะทำการรับงานเลยแล้วกันนะผม อ่าอันดับแรกเราก็ต้อง ทุบก่อนแล้วครับผมอันดับแรกโอ้โหที่มันดีๆอยู่นั่นน่ะ มึงจะทุบทำใหม่ปะเนี่ย มันยังดีๆอยู่เลยเลย มันยังใช้ได้อยู่เลยอ่ะก็อย่างที่ว่านะฮะ construction ครับผม อะไรที่มันไม่ดีครับเขาทุบหมดแหละท่านผู้ชม โอเคขออนุญาตรับงานครับเดี๋ยวหางานก่อนเดี๋ยวมันมีงานอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวในดูในดูอ่ะไม่ได้มันต้อง reset หาใหม่อีกนะครับผมเพราะงานมันถูก reset นะเมื่อกี้ ไม่มีนะครับขออนุญาตหานะโอเคตัดคือมันมีหลายสถานที่อ่ะท่านผู้ชมคือเป็นรูปหน้างานเดียวกันนะรูปเดียวกันเนี่ยเห็นไหม รูปหน้างานเดียวกันแต่กดเข้าไปปุ๊บสถานที่ดูสถานที่มันอยู่แบบล่างโอ้โห ให้ตายเถอะโอ้โหแล้วไอ้แบบข้างบนนี่ผมจะเจอไหมเนี่ยตัวนี้อ้าวเนี่ยดีดูดิ อ่ะอันนี้อ๋อนี่ไงเจอแล้วโอ้โหเกือบแล้วไง อันนี้เจอแล้วอันนี้เจอแล้วโอเค แม่เมื่อกี้มันมันมันค้าที่อ่ะคือมันอันเดียวกันแต่มันค้าที่ราคาเก้าแสนนะทุกคน ราคาเก้าแสนนะครับอ่ะเก้าแสนหนึ่งนะครับผมกดรับไปเลยอันนี้สถานที่ถูกต้องนะข้างบนอ่ะโอเค รับไปเลย ดึงดึงดึง ดึงตึดึงดึงเอาละมาแล้วครับผมรถถูกออกตรงนี้หมดแล้วนะครับผม เฮ้ยอ๋อถูกอ๋อถูกแล้วถูกแล้ว โอเค อ่าเราก็จะทำการโอ้โหเคลียร์นะครับท่านผู้ชมโอ้โห ให้ตายเดี๋ยวลูกพี่เอ้ย โอ้โหแล้วเราย้ายรถขุดมาทำไมวะเนี่ยฮะ ไม่ได้เกี่ยวกันเลยเนี่ยโอ้ยเฮ้ยไม่ได้เกี่ยวกันเลยเฮ้ยไอ้บ้าเอ้ยไม่ได้เกี่ยวกันเลยท่านผู้ชม เอาไงดีวะเนี่ย อืม มันต้องเอาแท็กเตอร์มาว่ะ งั้นเอาแท็กเตอร์มาสักหน่อยนึงดิ <laughs> แท็กเตอร์มากวาดมามาดันท่านแบบว่าให้มันกองกันไว้ไงท่านผู้ชม แล้วก็เอารถขุดอ่าทำการ ไปที่นั่งงานสามดิพี่ นะครับผมเอาแท็กเตอร์ดันกองกันไว้นะครับแล้วก็เอารถขุดตักออกนะครับท่านผู้ชมอ่านี่ไงความฉลาดนะผมฉลาดเฉลียวแหม ฉลาดเฉลียว แดงเถือกเลย เมื่อกี้ยังมีลานจอดรถอยู่เลย เมื่อกี้ไม่ใช้ลานเมื่อกี้วะ เออดันช้าๆนะผม ขับช้าๆอันตรายนะครับท่านผู้ชม เนี่ยขับช้าๆนะมันจะได้แบบเขียวนะครับ ตรงไหนสีเขียวเราก็ช่างมันเนาะ ตรงไหนสีเขียวก็ช่างมัน เออเขียวแล้วช่างมันเขียวแล้วช่างมัน เขียวไหม เฮ้ยมันเขียวเฮ้ย พ่อหนุ่มคนนี้มันเขียวว่ะเฮ้ยโอ้โหเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง ใจเย็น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 ครับใจเย็น ใจเย็นก่อนครับใจเย็นก่อน โอ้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 ว้าว เดี๋ยวเราไปดัน ดันตรงนี้ไปตรงกลางนะครับผม งานใหญ่นะเนี่ยทำนานเหมือนกันนะเนี่ย เราจะอยู่กับงานนี้สักพักเลยแล้วกันนะท่านผู้ชม ก็เดี๋ยววิดีโอนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยววิดีโอหน้าจะเอารถแท็กเตอร์ดันนะแล้วก็จะเอารถขุดมาขุดนะครับผม เจอกันครับผมสวัสดีครับงานนี้นานอยู่งานนี้นานอยู่